มาหาผมนะครับน้องอายุสิบสองนะครับน้องบอกว่าถูก แก๊งเนี้ยพี่กันหนูถูกแก๊งเนี้ย กระทำเหมือนกัน นะโดยแก๊งนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีอาวุธมีอาวุธปืนนะน้องก็ขับรถมาแล้วขับรถตามเขามาแล้วก็มาที่ห้องแล้วก็โชว์เอาปืนเนี่ยออกมานะครับซึ่งเอาปืนเนี่ยบอกว่าจ่อหัวเพื่อนนะโชว์ให้ดูซึ่งน้องเนี่ยเขากลัวว่าจะเอาปืนเนี่ย มากดเขา นะครับน้องเขากลัวอันตรายนะแล้วมันก็พูดขู่เขานะแล้วก็กระทำลุมกระทำน้องนะครับนี่คือหนึ่งคนแล้วน้องเนี่ยเขาไม่กล้าที่จะแจ้งความหนึ่งเขากลัวนะที่บ้านจะรู้กลัวมันทำร้ายด้วยนะครับนะกลัวไปหมดนะซึ่งวันนี้หลังจากเห็นข่าวที่ผมออกมาช่วยน้องเขาก็กล้ามั่นใจนะครับที่จะออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้ตัวเองนะครับวันนี้นะผมก็เลยประสานทางทางท่านอธิบดีนะอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะครับท่านโกศลวัฒน์อินทุจันยงนะครับวันนี้อัยการคุ้มครองสิทธิ์ของสระแก้วเนี่ยอยู่ที่นี่นะครับประสานทางท่านผู้การจังหวัดสระแก้วนะครับทางท่านผู้กำกับรับเรื่องเรียบร้อยอยู่ที่นี่นะครับประสานทางท่านปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านอนุกูลปีดแก้วนะครับตอนนี้ทางพมจ.และบ้านพักเด็กอยู่ที่นี่นะครับนะก็ประสานทางท่านรองผู้ว่านะสระแก้วไปด้วยนะครับนะก็ให้ปกครองเนี่ยรับทราบเรื่องนี้ด้วยนะครับนะเพราะว่ามันอุกอาจ อุกอาจมากนะก่อเหตุเนี่ยไม่ใช่แค่ป้าบัวผันคนเดียวทำกับหลายคน น้องสิบสองไม่พอคลิปที่ทุกคนเห็น เห็นสาว แอล จี บี ที ไหม ที่ผมเอาคลิปออกมาเนี่ย นะนั่นคือคลิปที่พวกมันเนี่ยไปก่อเหตุแล้วก็ถ่ายส่งกันสนุกสนานนะครับว่าไปก่อเหตุมาไปทำคนมานะซึ่งซึ่งป้าเนี่ยมันไปตามหาเขาถึงบ้านนะสาว แอล จี บี ที เนี่ยไปตามหาเขาถึงบ้านนะไปถึงเนี่ย นะครับเขายังไม่ได้พูดอะไรเลยคุยกันเนี่ยเขาบอกว่าเขาบอกว่าวันนั้นเขาก็เมาด้วยป้าเขาบอกว่าต้องเออพี่ก็ต้องขอโทษใช่ไหมคะ แค่นั้นน่ะ เขาไปทำอะไรให้วะถึงต้องไปแบบไปซัดเขาเนี่ยสามทีจนสลบไปเลยนะ เขาสลบไปเลยนะครับแล้วเขาเนี่ย ก็ไม่กล้าที่จะเอาเรื่องเพราะไม่มีหลักฐาน แล้วกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็รู้ว่ามันเป็นกลุ่มใหญ่ นะครับวันนี้นะสางแค้นนะครับสำหรับขบวนการนี้นะไอ้พวกอาชญากรเด็กนะครับทำอะไรไว้ นะก็ต้องได้รับผลของการกระทำทั้งหมดนะครับนะก็ต้องฝากถึงทุกคนที่กำลังดูอยู่ใครที่ตกเป็นเหยื่อของขบวนการนี้ ท่านออกมาออกมาเลยท่านไม่ต้องกลัว นะคนถูกกระทำทำไมต้องกลัวพวกมันเด็กที่ทำชั่วทำเลวมันต้องกลัวนะครับวันนี้นะก็ต้องดำเนินการให้ถึง ที่สุดนะผมได้ข้อมูลมาเยอะมาก ได้ข้อมูลมาหลายอย่างนะอย่างเช่น แรงจูงใจที่ทำป้าบัวผัน หลายคนรู้ยังว่ามันทำป้าบัวผันเพราะอะไร ทำเพราะ power bank หาย ดูดิ มันทำคนคนหนึ่งเพียงเพราะ power bank หายนะ ผมรู้ได้ไง ผมเห็นแชทที่มันคุยกันในกลุ่มนะ ไปทำไปวิ่งไล่ไปหยอกล้อป้าบัวผัน แล้ว power bank หล่น คิดว่าป้าบัวผันเอาไป ก็เลยกลับมาทำเขา นี่แค่นี้เลยนะ power bank พ่อแม่สั่งสอนไหม ผมว่าเหตุแค่นี้นะ ที่ทำให้คนคนหนึ่งต้องจบชีวิตนะ แล้วไม่พอ ผมเห็นแชทไอ้รุ่นพี่บางคนเนี่ยนะ สปอยน้องเหลือเกิน แม่งรักน้องมาก ใครด่าน้องกู มึงเจอกู กูเองอ่ะกันจอมพลังด่าน้องมึง มึงมีอะไรเหรอข้องใจแล้วออกมาดินะ เวลาเนี้ยมึงเก่งกันปกป้องน้องมึงออกมาดินะ เวลาเนี้ยก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ ใครจะกล้ามาปกป้อง คนที่ทำชั่วขนาดนี้นะ ออกตัวมาหน่อยนะครับ ผมว่ามันเป็นพฤติกรรมที่อุกอาจควรที่ต้องเอาจริงเอาจังเสียทีนะครับ นะ วันนี้ก็จะลื้อลื้อให้เกลี้ยงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดข้อมูลต่างๆ ออกมาให้ทุกท่านเห็นเรื่อยๆนะครับ